สวัสดีครับผม ไฮนี่ วันนี้มาพบกับผมกันอีกแล้วนะ สำหรับคนตัวดำนะครับนะ ไอ ผมพามาชมบรรยากาศครับนะ วันนี้ เช็คอินที่เขื่อนรัชประภานะครับนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับอำเภอ อะไรนะ ตาคุณ กับนะ อ่ะ รอบๆไม่ใช่ปะ มีมาลามน้อยนะครับนะ ร้อนกันครับ ร้อนแรงครับ พามาชมบรรยากาศ สักเล็กน้อยปะสักเล็กน้อยนะ จริงๆเลยอยากให้ทุกคนมาเองนะครับนะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเองนะผมจะไม่ เอาบรรยากาศอะไร มาให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันมากนะครับอยากให้ทุกคนมาเช็คอินมาเที่ยวกันเองนะครับนะ ส่วน ข้อคอมเมนต์ด้วยนะครับนะ คือจริงๆแล้วผมอยากพาทุกคนไปเที่ยว หลายที่อยู่ครับนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีมันน่าเที่ยวครับนะ คอมเมนต์นะอยากให้ผมไปที่ไหนไปทำอะไรที่ไหนนะกับ ฝากคอมเมนต์ด้วย วันนี้ พาทุกคนแลวิวรอบๆเฉยๆก่อนครับนะ ถ้าเป็นเพื่อก็ ไปก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ